สวัสดีครับ คลิปนี้ในวันที่ไปรายงานตัวต่อผู้บัญชาการกองกำลังรักษาสันติภาพ ประจำติมอร์ตะวันออก องค์การสหประชาชาติ รับผิดชอบเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการปะทะหรือกฎการปะทะหรือ ROE ว่าด้วยการสอบสวนพิจารณาหาข้อเท็จจริง ผู้ละเมิดและผู้ถูกละเมิด การเรียกค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ถูกละเมิดนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ค่อนข้างเก่าก็ไม่ค่อยชัดนักจึงเสียดายนำมานำเสนออีกครั้งหนึ่งให้ดูเล่นๆนะครับ
Good morning. I'm Captain Jessica Coltia, or Chantawan.
สวัสดีครับตอนเช้าวันนี้เนี่ยผมชื่อว่า กัปตันคาเซียหรือว่าจันตะวันชื่อจันเขา
I'm stationed in Korea, but originally from Oregon.
ภารกิจหลักก็อยู่ที่ประเทศเกาหลี เอ่อที่ประเทศก็อยู่เมืองออริกอน
I've been on active duty for four and a half years now, and before that I was in uh, N P O in the National Guard for seven years.
ภารกิจนี้ก็ทำมาแล้วสี่ปีครึ่งแต่เขาอยู่ที่ เอ็น ที โอ เกี่ยวกับภารกิจใน เอ็น ที โอ เป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย เอ็น ที โอ มาแล้วเจ็ดปีครับ
thirty-five, and I got four beautiful kids.
นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติภารกิจ
My counterpart, Lee.
นี่ภารกิจร่วมกัน ชื่อตรี
สวัสดีครับ Good morning everybody. My name is Second Lieutenant มนตรีบุตรทอง
ร้อยโทมนตรีครับ ตรี
From Security Camp หน่วยเป็นภาษาไทย หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ รับราชการมาแล้ว เก้า ปีนะครับ ทำงานด้านการสื่อสารมาแล้ว เก้า ปี ทำงานด้านการด้านกฎหมายมาแล้ว สาม ปี
นี่ก็มาจากกอง from กาญจนบุรี port in night the night Infantry Division from Kanchanaburi working in the signal corps ten years working in the legal officer is three years.
All right, legal. Everyone's favorite thing to say and everyone's most hated thing to say.
อันนี้ก็ให้การสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
Is I don't know, ask legal.
นี่ก็ไม่รู้กันว่ามีเรื่องอะไรที่จะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายบ้าง
But our four main functions in this type of setting
อันนี้ก็คืองานหลักของเขาก็คือเกี่ยวกับให้คำปรึกษาปรึกษาโดยทางด้านกฎหมาย
are, of course, the R O E.
ก็เกี่ยวกับเรื่อง ROE เกี่ยวกับเรื่องกฎการปะทะที่เราใช้กันอยู่นะครับ
Criminal jurisdiction if any of our soldiers do something wrong.
อันนี้ให้คำวินิจฉัยพิจารณาเกี่ยวกับคดีความทางอาญาต่างๆที่เกี่ยวข้อง
Claims if we damage any civilian uh, property or injure any civilians.
เรียกร้องสิทธิค่าสินไหมทดแทนเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการความเสียหายของประชาชน
And physical law. What money can the commander spend to do certain things?
ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับผู้บัญชาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการเรียกร้องความเสียหายทางด้านกฎหมายต่างๆที่ที่ผู้เสียหายต้องการ
เช่นกันครับคือผมเองเนี่ยทำงานด้านกฎหมายนะครับ
This the duty working is the legal officer.
ให้หลักๆคือการให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และให้คำแนะนำด้านกฎหมายแก่ผู้บังคับบัญชาครับ
Advice about all of the legal to the commander.
และงานขอพูดถึงงานที่หน่วยงานด้านกฎหมายที่หน่วย
Uh, advice to the commander and the unit that he currently working at the unit.
คือผมทำการสอบสวนคดีอาญาที่อยู่ในอำนาจของศาลทหาร
Investigation all of the people in the responsible of the military in the unit of these people.
Thank you.